สถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันของจังหวัดตากนะคะ ก็ยังอยู่ระดับที่เรายังเฝ้าระวังอยู่นะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ก็จะมี ชาวบ้านที่หาของป่าอาจจะไปจุดไฟเผาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็มีเจ้าหน้าที่ หลายหน่วยนะคะได้ช่วยกันออกไปทั้งประชาสัมพันธ์รณรงค์ป้องกัน ระงับไฟป่านะคะ ถ้ามีหมอกควันเกิดขึ้นพวกเราก็จะรีบไปดับไฟทันทีนะคะ เพื่อจะลดควันไฟที่จะส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชน นอกจากนี้ทางกรมป้องกันแล้วก็ได้สั่งการให้ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 9 พิษณุโลกได้นำรถเขาเรียกหุ่นยนต์ต่อต้านการวินาศกรรมนะคะซึ่งในนี้จะมีเครื่อง พ่นน้ำระยะไกล สามารถจะ สลายหมอกควันได้นะคะ ตอนนี้เราก็ได้รณรงค์ป้องกัน ลดเรื่องของหมอกควันเราก็ป้องกันและลดผลกระทบนะคะ เราได้ให้ทางเจ้าหน้าที่ของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 9 ซึ่งนำรถคันนี้มาได้ทำการพ่นน้ำนะคะ โดยทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็สนับสนุนรถน้ำนะคะพ่นทั้งที่ในที่ แม่สอดนะคะ แม่สอดจังหวัดตากที่อำเภอแม่ระมาดนะคะ แล้วก็ในเขตเมืองนะ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดตากเนี่ย2ชุดนะคะ ชุดที่1ก็จะอยู่ที่อำเภอแม่สอดก็จะดูแล6อำเภอฝั่งตะวันตกนะคะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งจะอยู่ ที่ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจะดูแลด้านฝั่งตะวันออกนะอำเภออีก4อำเภอก็จะดูแลแล้วก็คอยพ่นน้ำนะคะ เพื่อจะป้องกันและลดผลกระทบจากหมอกควัน เพื่อจะไม่ให้ หมอกควัน มันเกินสูงค่าเกินกว่ามาตรฐานที่กำหนดก็คือตอนนี้ค่าฝุ่นละอองของเราณวันนี้เท่ากับ 97 มีค่า 97 ไมโครกรัมนะคะ เมื่อวานเนี่ย86 ก็ถือว่าขึ้นมานิดหน่อยนะคะ แต่เราก็ต้องเฝ้าระวังก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะคะว่าอย่าเผานะคะลดเรื่องของการเผาแล้วก็พวก เผาด้านการเกษตรต่างๆ ก็ขอให้ใช้กลบหรือว่าเอาเศษใบไม้ต่างๆ มาใช้เป็นปุ๋ยดีกว่านะคะอย่าเผาเลยนะคะเพื่อจะลดเรื่องของภาวะโลกร้อนด้วย ลดเรื่องฝุ่นละอองในอากาศลดของหมอกควันไม่ให้เกิดนะคะเพื่อที่สุขภาพอนามัยของเราก็จะได้แข็งแรงนะคะไม่เป็นโรคภัยต่างๆนะคะเครื่อง พ่นน้ำอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการ เพิ่มความชื้นในอากาศนะคะก็จะลดเรื่องปัญหาหมอกควันนี่ลงไปได้ค่ะ